ทุกคนแลปีจี้นะ ถึงรู้จักชื่อนะ ปีจี้ ปีจี้ มาเร็ว ปีลูกปุ๊ก ปีลูกปุ๊ก ปีปีจี้อันอ่อนว่าปีลูกปีปีลูกปุ๊กสักปีซ่านะ ปีลูกปุ๊กนี่สิบขวบว่าแหละมึง เอาตาตอนมันมาอยู่กับเราเราว่าสามสี่ขวบนี่มันมาอยู่เจ็ดปีแล้ววะ ปีจี้ ปีจี้นี่มาอยู่น้องเบสเกิดแล้วปีจี้มันอยู่สามปีว่านี่ทุกคนนี่ปอกคอท่านเดียวนี่ยาวเลย ป้ามันว่าไม่ต้องถือไม่ให้ว่ามันภูมิใจของมันนะท่านนี่ นะปีจี้นะโอ้โห ไม่เคยรู้จักเลยเละว่าปีจี้เอ็นโคตรหนักลาใช่ไหม อืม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 นักล่าจิ้งจก นักล่าจิ้งจก นี่ว่าคำเลยทุกคนหนังย่างไก่เลยย่างไก่ย่างเนื้อกินข้าว แมวค่ะหนังข้าวน้ำลายเป็นยวงนี้นึกว่าเขาแยกสักชิ้นร่องชิ้นพนันเลยบ้านเราไม่ให้กินกับข้าวนะทุกคน แมวที่บ้านนั้นให้กินแค่อาหารแล้วก็ปลาต้ม ปลาต้มก็ต้มน้ำเปล่า ถึงก็จะมีไอโบอาหารแบบขนมอะไรแบบเนี้ยแต่ขนมมันไม่ต้องกังวลเลย นานๆเดือนหนึ่งเคยคนได้มึงสองเดือนนะคนได้มึงถือบ่อยไม่รอดทุกคนเออห่อหนึ่งสามสี่สิบ ไอเด็กชายเบสไอลูกลิงลงมาลูกลิง ไอลูกลิงลงอ่าป้าป้า เอาไม้เรียวที่ไม้เรียวที่
ไม่ไม่ได้ได้รน
ในในร่อนไม่มีเอาไปเติมไอไปยอดปั๊มตรงนี้ก่อนนะ
ไม่เบอร์ประมาณ
ไอลูกลิง บางบางครับบางชุดล่อมาแล้วทุกคนเออบางชุดล่อมาแล้ว อะไรบางตอนนี้ บางนี่ยัยขับน้นแหละใครไม่มีงานทำไรพืชไอ้ยอยอยอบางกำลังฟิน บางกำลังฟิน ยอยอบางฟินจังนะ บางฟินจังนะบางฟินจังนะ เต็งบางเตะพร้อมนะเต็งเปลี่ยนอาหารนี่ทีหลังไม่เอาแล้วเอาอาหารเดิม รู้สึกว่าบางเตะตัวเบาลงสักขีดนะลูกนะ ฮัลโหลลูกชาวบ้านฮัลโหลฮัลโหล แต่ไม่มันใจลูกชาวบ้านจังวะ อะไร
เรียกบังแดงมาวิ่งเก่ง
บรรยากาศหน้าบ้านเนี่ยเบสก็ได้เล่นกับแมวนี่แล้วทุกคนเนอะ แล้วนุทีซิงร้อยนะ บังมาบัง บัง ค่าสั้นไม่ดอลลาร์นี่ เดิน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 ตัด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  สุดหล่อของคุณแม่ ความเร็วสูงใช้โซนิกหรือเปล่า
ใช้สนิทสี
ล่อนี่บังกันล่อนี่ล่อนี่ลูกเบ้ามา อืม แน่น่ารักตอนนี้บังโดนตามทุกคนโอ้โดนตาม ก็ไม่ไข่อ่อนไม่เข้าอันก็ไม่แค่ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กยังไงก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว <laughs> มันรู้ไง แต่ก่อนก่อนก่อนน้องเบสอีเกิดอันอ๋อก็เป็นลูกรักทุกคนโอ้ โอ้กันไปตาบังอย่าว่าไรลูก ซื้อกันไปตา ชุดมีเกือบทุกคอลเลกชันว่างั้นพอน้องเบสเกิดนี่ยับอีนัก <laughs> ลูกก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเซ็ตแมวลาวมาเพอมาเพอมาเพอบังจากที่ว่าลำซ้ำตอนนี้ ให้กินอิ่มก็พอเลย <laughs> ใช่ไหมบังอืมสุดล้อของคุณแม่แต่มันเก่งนะดอลล่าร์ มันไม่เขียดเลยทุกคนเออมีแมวตัวอื่นมาในบ้านก็มันไม่เขียดเลย อยู่ได้เป้ถ้าว่าไม่ก็ไม่รบมันก็มันอยู่ได้มัดนี่ เห็นดูนี่เบสถึง เบสตั้งแต่จำความได้นู้รู้จักตอนตำแย่แมวแล้ว ท่อนแต่ตำแย่นี่แหละไอ้ดอลลาร์
ทำไมเขาไม่กิน
โกรธน้องเบสอยู่หรือเปล่า
ไม่เหอะ
น้องเบสได้ทำอะไรบังหรือเปล่า
เขามันอะไร
แล้วทำไมยีตาล่ะนั้นแมงเข้าตา ไปล้างมือไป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 ล้างมือก่อน